ตรงนี้เป็นสนามกีฬาเก่านะครับ ก็ได้มีการปรึกษากับหลายหลายภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มาช่วยแนะนำนะครับ เรื่องของสถานที่ก็ดี ตลอดจนแนวทางในการทำก็ดี ซึ่งก็ถือว่าได้เกิดสนามที่มาตรฐานอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ก็ถือว่าครั้งนี้เป็นโอกาสดีที่มีนักกีฬาทีมชาตินะครับ ที่เพิ่งไปแข่งขันจากเวียดนามมาเนี่ยแล้วได้ทำลายสถิติของการแข่งขันซีเกมเนี่ยแล้วก็ได้มาซ้อมที่นี่ถือว่าได้ผลประโยชน์กับน้องๆนักเรียนที่มาดู แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆว่าการเป็นนักกีฬาอาชีพต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไร สร้างเป็นแรงบันดาลใจ ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดี ตรงนี้ผมต้องขอขอบคุณนะครับ สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งใช้สถานที่แห่งนี้เป็นการฝึกซ้อมของน้องๆนักกีฬาในระดับทีมชาตินะครับ ขอบคุณครับ
การฝึกซ้อมก็ได้ไปตามแผนงานที่วางไว้นะครับ เพราะว่าทีมวิ่งผลัดสี่คูณร้อยชายเนี่ยเราเตรียมที่จะไปทำ qualify ที่คาซัคสถาน เริ่มแข่งขันวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สิ่งแรกที่เราตั้งใจเอาทีมมาที่ภูเก็ตเนี่ย เรามองว่าต้องมากะทู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะทำสนามกีฬาก็ได้หารือกันนะ ก็วันที่เปิดสนามผมเองก็ได้มีโอกาสแวะเข้ามา เรายังผมมากับเลขาธิการกีฬาเอเชียด้วยมิสเตอร์สุขุบาลาน เรายังคุยกันแล้วว่าโอ้โหทำดีกว่าที่เราคิด ผมคิดว่าเมื่ออัฒจันทร์เสร็จแล้วเนี่ยทางสมาคมกีฬาคงจะมามีโอกาสร่วมกับทางกะทู้หรือจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมาจัดแข่งขันระดับนานาชาติที่นี่ได้ นะอันนี้คือ แผนอนาคตนะเราคิดว่าในไม่ช้า ผมคงจะได้มีโอกาสมาเห็นอัฒจันทร์ รองรับนะฮะเพื่อที่จะใช้แข่งขันระดับนานาชาติต่อไป